สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นการนะครับสอนการตั้งค่านะครับจอภาพ HG55AU800 นะครับสำหรับโครงการ DLTV นะครับ เบื้องต้นนะครับก็ขอให้ทีมช่างนะครับโหลดโปรแกรมโหลดไฟล์นะครับลง USB drive นะครับแล้วเสียบเข้าด้านหลังจอภาพนะครับ ไฟล์ที่มีให้ดาวน์โหลดนะครับจะมี1โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็จะมี1ไฟล์ชื่อ enrollment นะครับ2ไฟล์นี้วางไว้ที่หน้า USB ได้เลยนะครับ เปิดจอมาครั้งแรกนะครับ ก็ตั้งค่าภูมิภาคนะครับ ให้เลือก ED ไทยนะครับ ในส่วนของประเภทการติดตั้งทีวีนะครับ ให้เลือกข้อที่2นะครับ โหมด Cloning นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เลือกภาษาไทยนะครับ สวัสดีนะครับ กดโอเคนะครับ หมายเลขห้องนะครับ ก็คือตั้งค่าชื่อโรงเรียนนั่นเองนะครับ ขอให้ตั้งค่าตามตารางที่ได้รับไปนะครับ ว่าโรงเรียนนี้ที่เราติดตั้งเนี่ยเป็นโค้ดอะไรนะครับ ให้ตั้งให้ตรงนะครับ หลังจากนั้นกดถัดไปนะครับ กดขวานะครับ เลือกที่เอเชียยุโรปนะครับ กดโอเคนะครับ ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ กรณีที่ใช้ต่อแลนเข้าโรงเรียน ถ้าไม่มั่นใจก็ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ผ่าน Hotspot ของมือถือของเรานะครับ เพื่อที่จะทำการตั้งค่าให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายเรียบร้อยนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ การตกลงและเงื่อนไขนโยบายนะครับ ให้เรากดยอมรับทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นกดตกลงนะครับ ในส่วนของบัญชีของ Samsung ให้ข้ามไปได้เลยนะครับ กดขวาไปเรื่อยๆนะครับ กดข้ามไปเลยนะครับ การลงทะเบียนสำหรับองค์กรนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราโหลดไฟล์มาครบใส่ USB drive นะครับ เราจะไม่ต้องใส่ ID กับรหัสผ่านเลยนะครับ มันจะเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เราก็รอให้เครื่องทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ชื่อสถานที่ตั้งนะครับก็คือ DLTV 2 แบบนี้นะครับ พอเสร็จนะครับก็กดถัดไปได้นะครับ ก็คือกดโอเคนะครับ โคลนการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ให้กดโอเคตรงโคลนจาก USB นะครับ ถ้าเราโหลดไฟล์มาครบจะเห็นว่าโหลดจนครบ 100% นะครับ จอภาพจะดับนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากดเปิดจออีกหนึ่งครั้งนะครับ พอเปิดจอขึ้นมานะครับ ก็ใช้เวลารอสักครู่นะครับ จอภาพก็จะทำการโหลดเมนูนะครับ การตั้งค่าทั้งหมดกลับมานะครับ การเริ่มใหม่เริ่มต้นทุกครั้งนะครับ ก็จะย้อนกลับมาที่ HDMI 1 ทุกครั้งนะครับ เมื่อเราเปิดจอนะครับ ตรงนี้นะครับเมนูทุกอย่างนะครับก็จะมาครบนะครับ เราก็ทดสอบอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือกดเปลี่ยนช่องนะครับ เราก็จะเจอช่อง DLTV นะครับ ที่เป็น IPTV นะครับ
The answer is mangosteen juice.
นั่นก็คือน้ำ
ตรงนี้ก็คือถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ